อันนี้ค่ะคำช่วยนะเหมือนกัน โจซึโจซึนะมีเต้นๆตรงนี้สองที่เลยโจซึนะนะคะเป็นคำช่วยนะโจซึสังเกตตรงคันจินะตัวแรกโจเนี่ยก็คือเวะหรือบนใช่ปะตัวที่สองคือเทะหรือมือ ก็คือมือบนอะมือบนแปลว่าอะไรเก่งชำนาญนะคะมือบนโจซึนะคะเวลาเราไปคุยภาษาญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นเราอาจจะได้ยินคำนี้นะเขาจะชมเราว่าโจซึนะโจซึนะคะโจซึเดสเนะอย่างนี้เนาะตรงข้ามกับโจซึลองดูคันจิสิอันนี้คือชิตะนะชิตะที่แปลว่าใต้หรือว่าล่างนะคะแล้วก็มือนะมือก็คือมือล่างมือล่างก็คือไม่เก่งหรือไม่ถนัดนั่นเองนะคะ เห็นไหมอันนี้จำง่ายเลยก็คือบนนะคะบวกกับมือก็คือโจซึ ถ้าเฮตะก็คือล่างบวกกับมือก็จะเป็นเฮตะเฮตะนั่นเองพูดถึงนิดนึงโจซึตรงนี้เนี่ยจะพูดถึงความเก่งและความชำนาญเนี่ยเฉพาะคนอื่นเท่านั้นนะเราจะไม่บอกว่าตัวเองเราโจซึแล้วต่อไปเราอาจจะได้ยินคนญี่ปุ่นนะคะชมเราว่าโจซึหรือเราอาจจะไปชมคนอื่นว่าโจซึนะโจซึเดสเนะโจซึเดสเนะนะคะชมคนอื่นหรือคนอื่นมาชมเราแต่เราจะไม่พูดว่าตัวเองโจซึเราจะไม่พูดว่าตัวเองโจซึนะเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นไม่พูดกันนะคะซึ่งถ้าเป็นเราเราพูดว่าเราเก่งอันนู้นเก่งอันนี้มันมันโอเคไหมมันก็โอเคนะมันก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่นิยมกันนะคะถ้าจะพูดว่าเราทำอะไรได้หรือว่าชำนาญอะไรเก่งอะไรเนี่ยเขาจะมีคำอีกคำหนึ่งค่ะเขาจะพูดว่า โทคุยโทคุยนะคะอันนี้เนี่ยこれは私は得意です得意ですนะ得意ですนะคะแล้วก็จะตรงข้ามกับคำว่านิกาเท นิกาเทนะนิกาเทคือไม่ถนัดไม่เก่งซึ่งนิกาเทที่แปลว่าไม่เก่งไม่ถนัดเนี่ยก็มีความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่าเฮตะ เฮตะใครจะไปกล้าบอกว่าคนอื่นไม่เก่งอันนั้นไม่เก่งอันนี้ใช่ไหมมันต้องสนิทกันจริงๆอะนะคะหรือหรือว่าถ้าเกรงใจกันนิดนึงก็ใช้คำว่านิกาเทก็ดีกว่านะคะนิกาเทไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเฮตะนี่คือแบบไม่เก่งเลยอะแบบอืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่